แพนด้าน้อยบาร์บีคิวสายพานเปิ้ลเป็นชาบูสายพานดูนะครับสายพานเนี่ยของกินทุกอย่างจะไหลมาตามสายพานเขาอยากกินอย่างเขาก็ยิบเอาคนเดียวแล้วก็เนี่ยน้ำในสามถังเนี้ยฟรีอยู่รวมอยู่ในบุฟเฟ่แล้วแต่ถ้าน้ำที่ตั้งบนราวเนี่ยอันนี้เปิ้ลคิดตังค์แต่ช่วงนี้เปิ้ลลดราคาเหลือสองร้อยหกสิบเก้าบาทมีน้ำซุปใสนี่เป็นฟรีนะครับของทางร้านเปิ้ลฮื้ออยู่แล้วซุปน้ำดำซุปกระดูกหมูซุปหม่าล่าอันนี้เปิ้ลจะเพิ่มอีกสามสิบเก้าบาทต่อคนนะครับแล้วน้ำจิ้มมาดูกันเอาคนเดียวปรุงเองตามใจชอบก็ได้เปิ้ลไม่ได้คิดสตางค์เพิ่มนะครับแต่ถ้าแบบมั่นใจเอาสูตรของทางร้านเปิ้ลไปเลยนี่สายพานนี้เปิ้ลเติมตลอดนะครับไอ้อย่างที่ควรมีในร้านชาบูหมูจุ่มหรือหมูกระทะเนี่ยเปิ้ลมีครบหมดมีผักสารพัดผักเลยขึ้นช่ายเห็ดสารพัดเห็ดผักกาดขาวซีฟู้ดนี่มีกุ้งมีหมึกแช่มีป่าดอรี่หอยแมงภู่ก็มีครับเหมาะสำหรับปลาครอบครัวมากินมากแล้วบัดมีการเถียงกันตัวเพราะหม้อไข่หม้อมันใครอยากกินอันอย่างจะรักน้ำจิ้มจะได้จะยิบอันอย่างตามสบายดูเหมือนมูมาไปหน่อยเนี่ยมีหมดเลยหมูสามชั้นสันคอหมูแล้วก็อันนี้เนื้อวัวสายเนื้อวัวต้องชอบแน่นอนทุกอย่างน่ากินไปหมดเลยลุงบอกบ่หมดคืออยากจะกินอย่างเนี้ยลุงว่านี่เปิ้ลมีสารพัดเลยถ้านั้นมาทั้งครอบครัวแบบลุงได้เลยทั้งละอ่อนทั้งคนใหญ่กินได้หมดเลยครับลุงหนึ่งสายเนื้อต้องวางก่อนมาดูเหี่ยก่อนเนี่ยอันนี้ลุงเอาแบบย่างก่อนนะเอาเป็นซุปซี่โครงเพิ่มแหมสามสิบเก้าบาทนี่เอาสันคอหมูกับหมูสามชั้นใส่เข้าไปนี่กำลังเดือดเดือดเลยครับหม้อเปิ้ลเดือดรุนแรงนะบ่ต้องห่วงเลยว่าจะจ้าตรงปิ้งย่างเนี่ยได้ตี้แล้วอันนี้น้ำจิ้มลุงปรุงเองอื้อหือจัดจ้านถึงใจลุงใส่พริกหม่าล่าไปตัวมาแบบอันนึงน้ำจิ้มสุกี้ผสมเองนะถึงอกถึงใจเหลือเกินร้านนี้ถูกใจลุงมากเพราะเวลาไปกินที่ไหนเนี่ยยังลูกอยากกินชาบูลุงอยากกินหมูกระทะมาร้านนี้ครบจบเสียงย่างหมูซูซ่าซูซ่าน่ากินมากแต่อันนี้ถ้าเขามาหลายคนนะเขากีบของคนข้างๆกินได้แต่คนข้างๆที่แบบหูจักจะไปกีบของเพื่อนเลอ
นี่ดูสิคะ หมูชิ้นใหญ่มากไม่ได้มาแบบครึ่งชิ้นบางๆนะ ชิ้นหนึ่งนี่จุกเลยค่ะคำหนึ่ง
พอเด้อลูกๆมาปากกินกันอย่างเดียวเลยทั้งอองตองอิงติงบะมีไข่อู้เลยครับลำบะลำกึดเอาเตอร์
อืม อร่อยมากค่ะ
ถูกใจทั้งครอบครัว
อ่า บล็อกชอยมาแล้วหรือกวางตุ้งนั่นแหละ ลุงชอบกินผัก เอาผักใส่ไปนัก อืม
ผักที่นี่เขาสดสะอาดมากนะคะ เนี่ย
นี่สายกินของแปลกอันนี้นอนไหมเปิ้นทอดมาเรียบร้อยแล้ว กินได้เลย มา กรอบนอกนุ่มในหอมขนาดหวานมัน
พ่อหนึ่งเป็นสายเนื้อนะคะ เนื้อที่ไหนเด็ดไปทุกร้าน ส่วนแม่ยูเนี่ยชอบทานอาหารทะเลค่ะ กุ้งที่ไหนสดแม่ยูก็ตามไปทุกร้านเหมือนกัน เห็นไหมคะ เห็นความสดไหม กุ้งใสเลยค่ะ รับประกันความสดได้เลย เดี๋ยวจะมาลองชิมน้ำจิ้มที่ปรุงเองนะคะ สูตรนี้ อืม อืม อร่อย ปรุงเองก็อร่อยค่ะ
ลุงหนึ่งก็ชอบกินผ้าขี้ริ้วขาวๆจั๊วะน่าเจ้าแต่อันนี้ลุงหนึ่งต้องเอาไปลวกก่อน สายผ้าขี้ริ้วบ่ผิดหวังแน่นอนกับผ้าขี้ริ้วของตัวนี้ขาวจั๊วะ ผ้าขี้ริ้วเป็นกรอบมากๆครับลุงใช้จุ่มเอาเพราะย่างมันจะจ้าแต่ระวังนะครับไม่ได้ลืมไว้ในจุ่ม ผ้าขี้ริ้วนี้ต้มมันมันฮดเหลือน้อยเดี๋ยวนะ
ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ เปิด สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มนะคะ
บะหมี่วันหยุดด้วยมั้ยก็ครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ราคาจาก สองเก้าเก้า เหลือ สองหกเก้า ค่ะ
ลุงสังเกตลายอาหารมีเยอะมาก
ตอนนี้มีประมาณ ห้าสิบ ค่ะ ห้าสิบ กว่าอย่างนะคะ
น้ำจิ้มสูตรของทางร้านนี่พนักงานจะปรุงไว้ให้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ปรุงไว้ให้แล้วก็เราจะปรุงเองก็ได้ค่ะ
แต่ถ้าเราอยากรสชาติของเราเองก็ปรุงเองได้เลยจัดจ้านถึงใจได้เลยนะครับ สะอาดแอร์เย็นสบายไปนั่งกินร้านบะหมี่แอร์เหียแตกเหียแตกกินบะม่วนเลยมาร้านนี้แอร์เย็นฉ่ำลำขนาดเลยลำขนาด